สวัสดีครับ มีใครที่ชื่นชอบเรื่องสั้นกันบ้างไหมครับ หรือว่าชอบดื่มกาแฟ หรือว่า อยากได้เรื่องสั้นที่เกี่ยวกับกาแฟนะครับ ก็ขอแนะนำเล่มนี้เลยนะครับผมกับ 4 เรื่องสั้นกรุ่นกลิ่นกาแฟนะครับ A Cup of Story 3 นะครับ เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ 3 แล้ว แล้วก็ภายในเล่มเนี่ยมันก็จะเป็น4เรื่องสั้นของ4นักเขียนเนาะนี่โดยเรื่องแรกก็คือร้านกาแฟกลางราตรีที่สถานีบางซ่อน โดยคุณกล้า สมุทรวานิชนะครับผม เรื่องที่2ก็จะเป็นฉันเผลอฆ่าแม่ไปแล้ว จะมีใครจับได้ไหมนะ โดย คุณกิตติศักดิ์คงคานะครับ แล้วก็เรื่องที่3จะเป็น Another of Coffee Snob นะครับผม โดยคุณไมค์ดาเฮดนะครับ แล้วก็ เรื่องสุดท้ายเป็นสำเร็จรูป คุณจักรพันธ์ขวัญมงคลนะครับ โดยที่ ทั้ง4เรื่องเนี่ยมันก็จะธีมก็จะแตกต่างกันไปเลยนะทุกคน โดยที่เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อหาข้างในก็จะเป็นเรื่องสั้นประมาณ เรื่องละประมาณ10กว่าหน้าอย่างเงี้ย แล้วของแต่ละคนเนาะเขาจะเขียนออกมา ได้ดีมากๆเลยนะ โดยที่เรื่องแรกอ่ะ ก็ร้านกาแฟกลางราตรีที่สถานีบางซ่อนเนาะมันก็จะไปพูดถึงบรรยากาศของกรุงเทพเงี้ย แล้วก็ตัวเอกที่ได้เข้าไปในร้านกาแฟตอนเที่ยงคืนแล้วก็ได้ไปพบกับนักเขียน ที่ก็ได้เหมือนแบบเขาได้ไปฟังมาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ก็ไปไปมาๆอยู่ดีก็ภาพตัดเนาะแล้วเขาก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนึกถึงว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้กลับไปถึงที่พักคอนโดได้ยังไงเงี้ยแล้วก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้เกิดสถานการณ์อะไรไปบ้างเงี้ย ได้ยังไงเงี้ยแล้วก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยเมื่อคืนนี้เกิดสถานการณ์อะไรไปบ้างเงี้ย แล้วก็พอเล่นเรื่องที่สองมาก็จะพูดเนี่ยฉันเผลอฆ่าแม่ไปแล้วจะมีใครจับได้ไหมนะเนี่ยเรื่องที่สองเนี่ยมันแบบถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ชอบแนวที่ฆาตกรรมโหดๆหรือว่าอะไรที่มันหดหู่เนาะ แบบก็ขอแนะนำให้เลยนะมันคืออธิบายละเอียดยิบคือแบบเนื้อเรื่องคือ dark มากแล้วก็เข้มมากเลยนะทุกคน ตอนจบแบบตลกร้ายอ่ะ แต่ก็คือใดๆก็คือพออ่านจบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตอนจบว่ะมันก็จริงแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะ มันแบบไม่คิดว่าเฮ้ยแบบมันเป็นเรื่องแบบเหมือนฆาตกรรมฆาตกรที่แบบเฮ้ยพอจบแล้วมันจบแบบนี้เหรอไม่คิดว่าเฮ้ยแบบจะเขียนได้ดีแบบนี้เลยนะ ก็ต่อไปก็จะเป็น Another Coffee Snob เนาะอันนี้เขาก็พูดถึงแบบเรื่องของเรื่องสั้นเกี่ยวกับการทำธุรกิจกาแฟอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเรื่องมันยาวมากนะทุกคนเรื่องที่3นี่ก็จะแบบเขาก็จะตัดจบแล้วก็อ่านต่อในเขาจะมี QR code ให้อย่างเงี้ย ก็ถือว่าอ่านเพลินๆแล้วก็เรื่องที่ชอบอีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่4เลยเนาะ สำเร็จรูปมันก็จะเป็นกาแฟสำเร็จรูป ก็โดยที่แบบเนื้อเรื่องข้างในเนี้ยมันเป็นการสืบสวนสอบสวนที่ง่ายๆเบาๆเนาะแต่มันก็จะมีมิติมากเลยทุกคน มันก็รู้สึกว่าแบบ ได้เห็นถึงภาพของการสะท้อนเสียดสีสังคมได้ดีมากๆเลยนะทุกคน มันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ตลกร้ายอะแต่แบบเอ้ยมันก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็ดีเหมือนกันนะก็ถ้าเกิดว่าใครแบบ เป็นสาย เรื่องสั้นหรือว่าแบบอยากได้เรื่องที่มันตื่นเต้นหน่อยเล่มนี้มันแบบมีเรื่องที่ตื่นเต้นแล้วก็เรื่องแบบที่น่าติดตาม ทั้งสองเรื่องเลยนะแล้วก็อีกสองเรื่องที่รู้สึกว่ามันก็อ่านได้เพลินๆแล้วก็เรื่อยๆเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านสองเล่มแรกมาแล้วก็อยากขอแนะนำ เล่มที่3เลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของทั้ง4นักเขียนคนนี้ก็อยากให้ไปลองอ่านดูกันนะครับในเล่มนี้ก็เพลินๆใช้ได้เหมือนกันนะไปลองหากันได้นะครับบ๊ายบาย